สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่วัดโบสถ์สามโคกนะครับตำบลบางกระบือนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ บริเวณทางเข้าวัดนะครับ ก็มีของขายนะครับ เป็นพวกผลไม้นะฮะ ตรงนี้เป็นลานที่จอดรถนะครับ จอดได้โอ้หลายร้อยคันเลยนะครับผมกว้างมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จัดงานด้วยนะครับ ผมถึงแล้วนะครับ ผมในทางเข้าไปในวัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถอีกที่หนึ่งครับ มีหลังคานะครับนะร่มๆไม่ร้อนนะครับ ผมวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ ผมเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เราเข้าไปดูนะครับ องค์หลวงพ่อทันใจนะครับผมวัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับ เป็นวัดสมัยอยุธยานะครับ เป็นราชธานีนะฮะเดิมชื่อวัดสร้อยนางหงส์นะครับ ผมมีชุมชนโบราณนะฮะมันก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิงวัฒนธรรมครับผมมีประชาชนมาท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะจำนวนมากเลยนะครับ บรรยากาศในวัดนี่โอ้โหสะอาดมากนะครับผมสะอาดแล้วก็ร่มรื่นนะครับ น่ามาเดินเที่ยวน่ามาไหว้พระ มาทำบุญอย่างมากนะฮะตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ ผม บริเวณ องค์หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเดินไปสักการะหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่วัดโบสถ์สามโคกปทุมธานีครับ ที่นี่ก็มีศาลา เจ้าพระยาปทุมธานีด้วยนะครับ ผมก็เป็นศาลาริมน้ำให้อาหารปลานะครับ ตรงศาลานี้อย่างร่มเลยครับผม ร่มรื่นมากอะนะครับ เย็นเลย เดินข้างนอกมาแบบร้อนๆนะเข้ามาในศาลาอันนี้แบบเย็นเลยครับ ก็คนที่มาเที่ยวก็ให้อาหารปลาได้นะครับวันนี้มาค่อนข้างจะเช้านะครับ ผมยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมานะครับ เดี๋ยวสายๆนะน่าจะนะไม่มีที่จอดรถแล้วครับปลาเยอะมากอะปลาอะไรอะ ปลาตะเพียน เพียนหางแดงนะครับ แต่ตัวมันอ้วนมากเลยครับ อ้วนตึ๊บเลยอะ เพียบเลยครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ ผมท่าเรือวัดโบสถ์นะครับ ก็ท่านที่มาเรือก็ขึ้นโป๊ะนี้นะครับ โอ้เสือโป๊ะแข็งแรงเลยครับ นี่วันที่ 24 พฤษภานะครับ สวะเยอะมากอะนะฮะไม่รู้มาจากทางไหน นะเต็มเลยครับ บรรยากาศหน้าวัดนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับโอ้ยมีเรือด้วยฮะ มีเรือนักท่องเที่ยวด้วยนะ จุดให้อาหารปลาด้วยนะครับนี่ครับหยอดเหรียญก็ นะมีกระป๋องใส่ให้นะครับ นี่ก็เป็นที่ขายสินค้านะครับ เป็นของโอท็อปนะครับ เป็นของฝากเป็นของชุมชนนะครับ ที่วัดโบสถ์นะครับ ผมก็มาเดินซื้อช้อปปิ้งตรงนี้กันได้นะครับ ผมก็มาซื้อมะนาวนะครับ เป็นมะนาวแป้น 20 บาทนี่ครับเพื่อนๆดูถุง ใช่ตกลูกเบลเลอร์เลยอ่ะตกถุงเบลเลอร์เลยอ่ะครับนี่ครับ แล้วก็3ถุง50ด้วยนะฮะยังไงก็มาอุดหนุนพี่เขานะครับผม นะฮะ อะไรนะอันนี้50 บาท อันนี้น้องก็เชื่อมไปแล้วนะครับ นะเป็นลูกตาลสดๆแล้วก็ใส่น้ำหวานไปแล้วใส่น้ำแข็งกินอย่างเดียว50 บาทนะที่วัดโบสถ์นะครับ นี่งานเป่าแก้วนะครับ
งานเป่าแก้วครับ
ตรงนี้เป็นจุดบูชา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อนๆมาก็เรียนเชิญได้นะครับตรงนี้นะครับ อยู่ตรงหน้าองค์ สมเด็จพระจันโตองค์ใหญ่นะครับข้างหน้าเป็นพิพิธภัณฑ์ของวัดโบสถ์ด้วยนะครับผม เข้าไปดูกันนะครับ มีกะโหลกจระเข้ด้วยครับผมนะเป็นเหมือนกับเป็นฟอสซิลนี่ครับ แล้วก็มีกระดูก ท่อนบนของช้างนะครับ สมุดข่อยโบราณนะครับ เป็นอิฐสมัยอยุธยาครับเพื่อนๆครับอิฐสมัยอยุธยานะครับก็มีปูนด้วยนะมีปูนฉาบไว้ด้วยครับแล้วตรงนี้เป็นองค์ สมเด็จพระจันโตครับเป็นองค์ใหญ่นะครับ มาวัดโบสถ์ก็ต้อง นึกถึงสมเด็จพระจันโตนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ด้านซ้ายเป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่เหมือนกันครับ บูชาพระศิวลีนะครับที่วัดโบสถ์ครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับเป็นจุดตรงนี้นะครับ กราบไหว้บูชาหลวงพ่อเหลือนะครับแล้วก็ข้างบน สามารถถวายสังฆทานแล้วก็บูชาวัตถุมงคลได้นะครับขึ้นไปดูกันครับ องค์หลวงพ่อเหลือนะครับ
ตั้งใจนะ
ท่านที่จะมาเที่ยววัดโบสถ์นะครับวัดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับที่นี่ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับผมหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่มีหลวงพ่อเหลือด้วยนะครับผมแล้วก็มีวิหารต่างๆภายในวัดครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีวังมัจฉาด้วยนะครับผมที่นี่เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเลยนะครับผมอยู่ที่บางกระบือนะครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับผม